มีอันจะตรัสรู้
อนุญาตค่ะพระอาจารย์
ว่า
วันนี้ในส่วนของพระอาจารย์ลุงเตรียมไว้ให้ค่ะ
โดยสั่งของ
อือฮึอืม
มี แกงป่าไก่ แล้วก็ผัดวุ้นเส้นกระเทียมนะคะ
อืม
แล้วก็มีต้มจืด และในส่วนที่กระทำจาคะมาที่เบอร์บัญชีของวัดนาป่าพงนะคะ
อือฮึ อืม
วันนี้ตาทำบะหมี่ลูกชิ้นยักษ์
อืม
<laughs> ค่ะพระอาจารย์ขออนุญาตถวายนะคะ
เออ ได้
จะมาสู่โลกนี้
อนุโมทนาเนาะกับทุกๆจาคะแล้วก็ที่ได้ขยันตื่นมาทำ
ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ
<laughs> ทุกคน
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้อาจจะขออนุญาตพระอาจารย์ประชาสัมพันธ์บางส่วนเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่อะค่ะ
อ๋อ
นะ
เออ
ได้ค่ะ
เจ้าที่กฐินเนาะ
ค่ะ
ได้
ด้วยมนสิการโดยชอบเฉพาะหน้า พระองค์ว่า บุคคลนี้ เมื่อปฏิบัติตามที่สั่งสอน เป็น
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำ ประจำ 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 <laughs> วันนี้นะคะ ตา ในส่วนของพระอาจารย์ ลุงตนเตรียมให้เช่นเดิม เพราะว่ากิจการงานก็เยอะจังเลยช่วงเนี้ย <laughs> ก็ลุงทำแกงป่าไก่ แล้วก็ผัดวุ้นเส้นกระเทียมดองเคยทานกันไหมคะ เป็นอาหารค่อนข้างโบราณนะ เอ๋เคยทานป่ะ แล้วก็ต้มจืดฟักค่ะ
ไซส์เดียวกันเลย
แล้วในส่วนของพระอาจารย์และคณะสงฆ์นะคะ วันนี้ตาทำ บะหมี่น้ำลูกชิ้นปลายักษ์จากภูเก็ตค่ะ
กระดาษมันมีความหนา มันหนาแล้วมันออกลายๆอ่ะ
ตัวมันเป็นวันข้าว
หายกันหมด มาอวยพรเทพมา คร่ำครวญ ความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ ผู้ของเธอเหล่านั้น
แล้วในส่วนของพระอาจารย์และคณะสงฆ์นะคะที่ทุกท่านร่วมกระทำจาคะกันมานะคะไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้ง พี่อาร์ตเชียงใหม่ แล้วก็พี่กบจุรณีโอ้โหพี่อะไรอีกอะพี่เอ ที่มีเล่าให้ฟังทุกวันเลยเนาะจะมีชื่อทุกวันเลยค่ะต้องอนุโมทนาจริงๆเลย แล้วก็ ในส่วนช่องปากของพระอาจารย์ที่หลายท่านห่วงและถามมาท่านโอเคแล้วค่ะดีแล้ววันนี้ก็เลยไม่ได้ถวายข้าวต้มละ นะคะ แล้วก็ ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวตามชมคลิปต่อไปตาจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะคะตามชมนะคะ แล้วพบกันนะคะวันอาทิตย์ที่16ตุลาคมนี้ค่ะ ประชาสัมพันธ์พิธีร่วมถวายผ้ากฐินประจำปี 2565 ในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2565 ค่ะ พบกันที่กูตาครศาลาวัดนาป่าพง สำหรับท่านที่มาร่วมงานเริ่มเข้างานได้ตั้งแต่ตี 4เป็นต้นไปนะคะ ทุกท่านสามารถนำรถเข้าทางประตู 3 และประตู 4 เพื่อจอดรถได้ที่ลานกูตาครศาลาค่ะ จุดที่ 1 คือจุดคัดกรองค่ะ ผ่านจุดคัดกรองมาจุดที่ 2 ทุกท่านจะเห็นกองผ้าที่ได้เตรียมไว้หยิบผ้าท่านละ 1 ชิ้น หากท่านใดสะดวกจาคะหน้างานจุดนี้เรามีเตรียมไว้ให้ค่ะ จุดที่ 3 ดึงแผ่นคำกล่าวถวายผ้ากฐินออกนะคะ แล้ว นำผ้าไปวางที่โต๊ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก จากนั้นเลือกหาที่นั่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ หากท่านใดมาร่วมงานไม่ได้แต่ประสงค์ร่วมถวายผ้ากฐิน สามารถจาคะได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชีวัดนาป่าพง เลขบัญชี 318-2-46175-6 แล้วแจ้งเจตนาจาคะเพื่อนำกราบเรียนพระอาจารย์คึกฤทธิ์ได้ที่พี่ตาตัวแทนคณะศิษย์ 092-526-1236 ประมาณ 7 โมงเช้าร่วมฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์แสดงธรรมพระพุทธวจนะ และเข้าสู่พิธีการถวายผ้ากฐินประจำปี 2565 ค่ะ เสร็จพิธีถวายผ้ากฐินเวลาประมาณ 9:30 นค่ะ ปีนี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์เมตตามอบสื่อธรรมะท่านละ1เล่ม พร้อมกับแผ่นปฏิจจสมุปปาโทในแบบสุคตะวินโย กลุ่มพุทธวจนะเรียวเป็นผู้ถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงให้ได้รับชมทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันค่ะ